สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ยพูดไปนะ ตั้งแบบว่ายืดยาวแล้วอะ <laughs> คือว่าเปิดไพ่มาใบหนึ่งแล้วนะคะทุกคนพลังงานที่เกี่ยวข้องวันนี้นะ เป็นเรื่องราวของความลับที่อยู่ในใจ หรือสิ่งที่อยู่ในใจที่ยังไม่ได้บอกคุณนะคะ พี่เมย์เปิดไพ่มาใบหนึ่งนะคะ เปิดมาแล้วอ่ะ เป็นพลังงานใครที่เกี่ยวข้องรู้ไหมไพ่ขึ้นมาเนี่ย เมื่อสักครู่ลืมลืมอัด ไม่ได้กดอัดอะพูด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 เสร็จแล้วเอ้า <laughs> ไม่ได้อัดนะคะ ก็เลยเนี่ยมาตั้งต้นใหม่แต่ไพ่อะขอเป็นใบเดิมที่เปิดได้เมื่อสักครู่นะคะ ก็คือพลังงานของใครก็ได้ที่มาเจอคลิปนี้นะสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ราศีอะไรหรือว่าธาตุอะไรดูได้หมดเลยนะคะ พลังงานของคนคนนั้นของคุณ ความในใจของเขาสิ่งที่อยู่ในใจที่ยังไม่ได้บอกคุณนะคะ อาจจะไม่ใช่ความลับอะไรยิ่งใหญ่แต่มันมีเรื่องอะไรปิดบังกันอยู่ในใจหรือเปล่า ที่ยังไม่กล้าพูดที่ยังไม่กล้าบอกเรามาดูกันนะคะ ว่าคนคนนั้นมีเรื่องราวอะไรที่ปิดไว้เหรอเออเรามาดูเขาซินะ ขอดูพลังงานของคนคนนั้นก่อน ขอดูตัวตนของเขานะคะ มาดูว่าตัวตนของเขาพลังงานของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ขอดูตัวตนของเขาพลังงานของเขาก่อนนะคะ ห้าใบค่ะ คนคนนั้นเป็นใคร <laughs> ไพ่ใบนี้มานะ อาจจะเป็นคนในความลับก็ได้นะ เป็นคนที่ปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกของตัวเองนะคะ เป็นพลังงานของแอบรักแอบชอบได้ หรือคนที่มีเซนส์สัมผัส หรือคนที่ภาวนาจิตอธิษฐานใช้จิตดลบันดาลกับคุณเป็นไปได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แวดล้อมกันนะคะ ว่าต่อจากนี้พลังงานของเขานะ จะเป็นอะไรยังไงบ้าง อันนี้แค่ไพ่ใบแรกยังสรุปไม่ได้นะคะ มาดูอีกซินะคะพลังงานของคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของเขาเนี่ยคือเรื่องราวที่อยู่ในใจเนี่ยมันเหมือนกับมีอุปสรรคขวากหนามปัญหาเยอะแยะมากมายนะคะ มันมีความลับซ่อนอยู่ในใจ <laughs> เป็นความลับซ่อนอยู่ข้างใน <laughs> เดี๋ยว เออเพลงนี้มันขึ้นมาอยู่ๆก็ขึ้นมานะ แล้วก็ไพ่ของราชินีถือเหรียญนะคะของคนธาตุดิน ตอนนี้มีธาตุดินกับธาตุลมนะ พลังงานนะคะของเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่นะบุคลิกลักษณะของเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสหรือคนที่แบบว่าชอบภาวนาจิต ชอบอธิษฐานจิต ชอบใช้พลังงานของจิตดลบันดาล ชอบใช้พลังงานกระแสจิตหรือพลังจิตสื่อสารหรือว่าส่งความรักมาให้นะคะ และเป็นคนที่อาจจะพบเจอเรื่องราวของอุปสรรคนะ ที่เขาอาจจะคิดไปเองก็ได้ เพราะว่าอะไรเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าเลิศเลอ perfect อะมาดูกันนะคะ ตัวตนของคนคนนี้เขามองว่าคุณนะคะเป็นราชินีถือเหรียญนะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าสูงเกินเอื้อมนะคะ เก็บความลับนี้อยู่ในใจนะ ตอนนี้นะนะ มาดูกันต่อสิ นะคะไพ่ The World ขึ้นมา คนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ หรือคนไทยที่ทำงานที่ต่างต่างประเทศได้ที่อยู่ห่างไกลจากคุณ เป็นความรักระยะไกล หรือเขาเรียกว่า long distance นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นพลังงานของความรักที่อยู่ห่างไกลกัน แต่ว่ารู้สึกอย่างชัดเจนในใจ ความรู้สึกหรือตัวตนของเขาคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นะ เป็นคนที่สุขุมรอบคอบนะคะ ทำอะไรเนี่ยเฉลียวฉลาดนะ สิ่งที่เขายังไม่บอกให้คุณรู้เนี่ย มันอาจจะเป็นจังหวะเวลาที่เขาเรียกว่าศึกษาเรียนรู้ดูคุณแอบดู แอบดูอยู่ได้นะคะ คนคนนี้นะ เป็นต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนั่นเองนะคะ เป็นผู้ใหญ่นะ มีความหนักแน่น มีความสุขุม แล้วก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาด หน้าตาดีแต่งตัวดีนะคะ อ่า มาดูกันต่อไพ่ใบที่ห้า บุคลิก <laughs> กำลังบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ แต่ไพ่ขึ้นมาถึงเขาจะเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็ยังดูแลตัวเองดูอ่อนกว่าวัยได้ แล้วมันมีความแตกต่างจากคุณอย่างชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีวุฒิภาวะอารมณ์ความเป็นเด็กได้นะ คนคนนี้ หรืออาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณ แตกต่างจากคุณได้เช่นเดียวกัน ถึงเขาจะมีความเป็น เป็นผู้ใหญ่ แต่เขาอายุน้อยกว่าคุณ แต่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีวุฒิภาวะสูงก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน พลังงานของคนคนนี้บุคลิกลักษณะของเขาอย่างที่บอกนะคะ นอกจากจะเป็นคนที่หนักแน่นและเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็อาจจะมีอายุอ่อนกว่าคุณ แต่เขาเป็นคนที่พูดจาสุภาพ พูดจาเฉลียวฉลาดมาก สุภาพอารมณ์ดีนะคะ แต่บางครั้งบางคราวอาจจะมีอารมณ์ของความเป็นเด็กสนุกสนานมากเกินไปก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือพลังงานของไพ่นะคะ ของเขา พลังงานของเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีเซนส์สัมผัส แล้วก็เป็นคนที่ชอบภาวนา ชอบนั่งสมาธิ ใช้จิตดลบันดาลนะคะ พลังงานรักระยะไกลนั่นเองนะคะ ตอนนี้เรามาดูนะ เออ มาขอดูก่อนดีว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณก่อน เอาความรู้สึกเขาก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูความลับในใจกันนะคะ ว่ามันมีความลับอะไร ขอ ขอดูความรู้สึกตอนนี้ ตอนที่ เอฟ ซี พี่เมย์ ดูคลิปพี่เมย์อยู่ คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกอะไรกับ เอฟ ซี พี่เมย์บ้างคะ รู้สึกอย่างไรคะตอนนี้ ความรู้สึกขณะนี้เลย ขณะที่ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ มาดูคลิปอยู่กับพี่เมย์นี่แหละ ตอนนี้แหละ อ่ะ เขารู้สึกยังไงขอห้าใบสิ โอ้โห พลังงานความรู้สึกเขาหลงไหลในเสน่ห์ของคุณ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์น่าหลงไหล เป็นคนที่แบบว่าน่าค้นหานะคะ เป็นพลังงานของความหลงไหลใน passion ในตัวตนของคุณน่ะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบทำงานเก่งอะ แล้วก็มีเสน่ห์เร่าร้อนอย่างนี้นะ เออ ไปรู้กันเมื่อไหร่เนี่ยว่ามีเสน่ห์เร่าร้อน แล้วมีความรักมั่นคงให้ อัศวินถือเหรียญนะ ตอนนี้คือบอกว่าเป็นคนที่บอกว่ารักปักใจไปแล้วนะ รักมั่นคงเชื่อมั่นเชื่อใจได้ ความรู้สึกที่มีให้คุณนะตอนนี้อาจจะไม่แสดงออกนะ ตอนนี้อาจจะยังไม่แสดงออกเพราะว่าอัศวินถือเหรียญนะคะ เขาเรียกว่าอ่ะกำลังเตรียมตัว เตรียมตัว หาถ้อยคำคำพูดดีๆจะมาสารภาพรักไหม มาดูกันต่อไปนะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรกับคุณอีกขณะนี้อยากจะเริ่มต้นอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้เนื่องจากความรักที่อยู่ในใจเนี่ยมันเป็นรักที่ฝังแน่นในใจไม่สามารถเปลี่ยนใจได้แล้วมันมี passion นะคะมีทั้งความรักหนักแน่นมี passion มีความหลงไหล ก็เลยอยากจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะมาเริ่มต้นนะปลูกต้นรักอย่างนี้เลยนะคะพลังงานในความคิดของเขาเนี่ยตอนนี้คือต้องการอะไรต้องการให้มันมีการพัฒนาในทิศทางใหม่ๆนี่แหละนะคะเราพูดถึงความรักการปลูกต้นรักก็จะเกิดขึ้นจะมีการเดินทางมาพบมาเจอกันได้พูดคุยกันได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะกับคนคนนี้นะเขาจะไม่นิ่งเงียบนะคะจะมีการเคลื่อนไหวอ่ามาดูต่อโอ้ สิ่งที่เขาคิดถึงคุณคุณคือ The Star นะคะ The Star คือดวงดาวแสงสว่างอันเจิดจรัสที่นำทางให้เขาอะเป็นคนที่แบบว่าสามารถที่จะ พลังงานของคุณอะเป็นพลังงานของคนที่ คือคุณคือเป้าหมายคือความมุ่งมั่นอะ เหมือนกับว่า ค้นฟ้าคว้าดาว <laughs> เชยไหมค้นฟ้าคว้าดาวอะ หมายความว่าอะไรเพราะคุณเป็นดวงดาวเขาก็จะต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้ได้ดวงดาวไว้ในครอบครองเข้าใจความหมายนี้ไหมคะหมายความว่าพลังงานของคุณเป็นคนที่ฉุดดึงตัวตนของเขาให้บากบั่นมานะภาคเพียรเพื่อประสบความสำเร็จเพื่อจะได้พิชิตดวงดาวอะ เพราะคุณเป็นดวงดาวนะคะคุณอาจจะมีพลังงานดีๆเป็นคนที่สังคมรู้จักคนทั่วไปรู้จักหรือเป็นคนที่โดดเด่นมากๆเป็นคนที่เป็น healer ก็ได้ healer ก็คือผู้เยียวยาผู้ที่ให้ความหวังผู้ให้แสงสว่างนะคะเป็นคนที่แบบว่าสาธารณชนน่ะรู้จักเป็นบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียง ในแวดวงสังคมของคุณเป็นไปได้นะคะพลังงานไพ่ใบนี้มาบอกว่าพลังงานของคุณน่ะทำให้เขาอะเติบโตไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีเป้าหมายของชีวิตและรางวัลชีวิตก็คือคุณ มาดูกันต่อนะคะพลังงานใบที่ห้านะ ใบที่ห้าคือ คิดถึงคุณแล้วคิดถึงอะไรมันมีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นของคนรอบข้างคุณนะคะใบไพ่ใบนี้นะพี่เมย์อ่านว่า Family Issue นะคะไพ่ห้าไม้เท้ามันเรื่องราวของคนเกี่ยวข้องแวดล้อมเยอะแยะมากมายที่มันไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นอุปสรรคแต่พี่เมย์จะบอกว่าอุปสรรคเช่นนี้นะคะ ไม่ต้องไปกังวลใดๆเลยนะคะ เมื่ออุปสรรคมาเราอย่าเอาตัวเข้าไปพัวพัน แค่รับรู้รับทราบรับรับฟัง แต่ความรักของเราก็คือของเรา ความรักของเราไม่ใช่ของเขา ถึงเขาจะมาแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจะเป็นอุปสรรคมากมาย มันเป็นธุระของเขา ไม่ใช่ธุระของเราจะคิดยังไงเรื่องของเขานะคะ แต่ในความรู้สึกของเราถ้าเราใจตรงกัน เราจงพัฒนาความสัมพันธ์และพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราสมหวังในความรักได้ มีความรักจริงจังต่อกันเช่นไรนะคะ นั่นคือพลังงานของคุณเนี่ย เวลาเขาคิดถึงคุณก็คิดถึงแบบ อุ๊ย อุปสรรคก็จะเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวก็จะมีปัญหาคนแวดล้อมนู่นนี่นั่นนะคะ พลังงานของคุณกับของเขาอะไรเงี้ย มันมีความแตกต่างหลายเรื่องนะคะ เวลาเขาคิดถึงคุณเนี่ย คิดถึงทั้งแบบว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ เป้าหมายก็คือคุณ แต่มันมีอุปสรรคขวางหนาม แต่ความรักก็ตัดใจไม่ได้ มันทั้งรักทั้งเสน่หา นะ อ่ะทีนี้มาดู ความลับที่อยู่ในใจ อ่า มีความลับอะไรอยู่ในใจของคนคนนี้เขามีเรื่องราวอะไรที่ไม่ได้บอกคุณนะคะ อ่ะตอนนี้สารภาพรักกันไปหรือยัง อ่ะมาดูซินะคะ ความลับที่อยู่ในใจเนี่ย ที่ยังไม่ได้บอกให้คุณได้รับรู้ คือเรื่องใดคะ โอ้ <laughs> เขาหึงคุณ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่เหรียญทั้งหึงทั้งหวงอ่ะ อยากจะควงเธอ เธอก็ควง <laughs> อยากจะควงคู่ชู้ชื่นอยู่กับเธอเท่านั้นไม่อยากให้ใครมายุ่งเกี่ยว ไม่อยากให้คุณน่ะไปยุ่งเกี่ยวกับใคร ไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบเนี่ย เป็นเดอะสตาร์อย่างเงี้ย เดอะสตาร์ก็จะมีคนแวดล้อมเยอะแยะมากมาย คนที่รู้จักเยอะไปหมด แล้วก็ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนรุมรักอยากเข้ามาพูดคุยด้วยอย่างเงี้ย เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบ เพราะว่าอะไร เขาหึงคุณนะคะ หึงแบบไร้สาระ หึงแบบยังไง หึงแบบว่าใครๆมายุ่งเกี่ยวกับคุณ เข้ามาใกล้คุณแล้วเขากลัว เขากลัวมากๆว่าใครจะมาคว้าคุณไป พี่เมย์เกือบจะพูดว่าฟ้า ใครจะมาคว้าคุณไปจากเขาอะนะคะ นั่นแหละความกลัว เพราะอะไร เพราะหึงอะ คนขี้หึงอย่างนี้แหละ คิดเยอะ หึงแล้วก็คิดไปสะระตะนู่นนี่นั่นมากมาย เอาอันนี้ไปประติดประต่อแล้วก็จินตนาการภาพกังวลอะไรไป อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วสิ่งที่จินตนาการจะมาจริง เพราะฉะนั้นระวังนะ ถ้าใครเนี่ย ใครที่แบบว่าชอบคิดชอบจินตนาการไปนู่นนี่นั่น ระวังเรื่องที่จินตนาการจะมา ถ้าจินตนาการให้ถูกทางแล้วก็ดีนะคะ จินตนาการแบบสิ่งที่อยากมีอยากได้อยากเป็นนะ สิ่งนั้นก็จะมาหาคุณนั่นเองนะ มาดูพลังงานใบที่สองนะคะ เป็นพลังงานความลับที่อยู่ในใจเนี่ย คือ พลังงานเนี่ยรักมาเต็มนะ ราชินีถือถ้วยน่ะ เขายังไม่ได้สารภาพรักคุณใช่ไหมอะ เป็นคนอยู่ไกลนะคะ ยังไม่ใช่คนรู้จักใช่ไหมเนี่ยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่ขึ้นมามันไม่ใช่คนคุ้นเคย คุ้นเคยหรือว่าเคยพบกันมาก่อนนะคะ เป็นพลังงานของแบบคิดไปเอง หึงไปเอง หวงไปเอง แล้วก็ยังไม่ได้สารภาพรักเลย เกิดความรักขึ้นมาในใจ พอเกิดความรักขึ้นมาในใจ แล้วก็คิดสะระตะ อะนู่นนี่นั่น อุปสรรคเยอะ ความแตกต่างเยอะ แล้วก็ไม่ได้แสดงอาการอะไร ไม่ได้สารภาพรัก แต่ก็แอบหึงแอบหวง แบบรักไปหมดใจแอบหึงแอบหวง สรุปแล้วเรื่องราวที่ไม่ได้บอกคือยังไม่ได้สารภาพรักคุณ แอบรักคุณอยู่ เอามาดูกันต่อนี่แอบรักแอบหึงแอบหวงนะ เอามาดูต่อสิคะ จริงๆด้วยอ่ะ ยังไม่กล้าที่จะเข้ามาพูดกับคุณเลยนะคะ รักคุณมากๆ คนคนนี้ คือแอบเก็บเอาไว้ในใจเด็กถือดาบเนี่ย คือบอกว่าเด็กถือดาบอะยังไม่กล้าที่จะฟันดาบ <chuckles> แค่เงื้อดาบไว้เฉยๆ หมายความว่าไง เด็กถือดาบคือยังไม่พร้อมอ่ะ ตัวเองยังไม่พร้อมที่จะสารภาพรักนะ แต่มันมีความรักที่ปักใจ มันมีความรักมั่นคง การรอคอยที่จะมอบความรักให้อะอยู่ตรงนี้ แล้วก็แอบหึงแอบหวง คือแบบว่าแอบรักแอบหึงแอบหวงอะ <chuckles> เดี๋ยวก่อน แล้วก็ไม่บอกไม่พูดใคร แล้วใครจะไปรู้กับคุณเนี่ย มาดูกันต่อสิ อ้าว ขัดแย้งในใจของตัวเองด้วย คือแบบเอายังไงดี คือทำตัวไม่ถูกอ่ะ คนคนนี้นะ คือแบบว่า เขาเรียกว่าทั้งรักทั้งหลง หลงเสน่ห์คุณด้วยนะ รักคุณมากด้วย แล้วรักปักใจ รักฝังแน่น รักแบบว่าอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากครอบครอง แต่ยังไม่ได้สารภาพรักเลย <chuckles> มีความขัดแย้งในตัวตนของตัวเอง ฉันจะทำยังไงดี ถ้าฉันไปสารภาพรักเขา เขาจะรับรักฉันไหม ความแตกต่างของเรา อายุก็ต่างกัน ฐานะก็ต่างกัน เป็นเชื้อชาติต่างชาติต่างภาษาอีก แล้วก็อยู่ไกลกันอีก อ่ะ คิดไปสารตะ เออ ฉันจะทำยังไงดี ฉันก็ไม่กล้า นี่ ไพ่บอกแบบนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้นะ เขายังไม่บอกคุณ เอามาดูกันต่อ น่า พลังงานน่ะ เด็กถือถ้วย เด็กถือดาบ เด็กถือไม้เท้า คือมาหมดเลย ความมั่นใจก็ไม่มี ความมั่นคงก็ยังไม่มี มันก็เลยเป็นพลังงานของคนที่แบบว่า แอบเก็บเอาความรักนี้เอาไว้หนักอกอยู่ในใจคนเดียว <chuckles> น่าสงสาร คนคนนี้ อา เด็กคนนี้อยู่ไกลจากคุณด้วย อยู่ห่างไกลกัน แล้วมีความเป็นเด็ก อายุน้อยกว่าคุณแน่นอนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะไพ่ขึ้นมาเนี่ย เด็กถือไม้เท้า เด็กถือดาบ แล้วก็เด็กถือถ้วยขึ้นมานะคะ มีความแตกต่างกันด้วย อยู่ห่างไกลกัน แล้วคนคนนี้แอบรักแอบชอบคุณนะ แอบใช้พลังจิตดลบันดาลให้คุณมีใจให้เขานะคะ เป็นเด็กที่อาจจะแบบเป็นเด็กน่ารัก รูปหล่อหน้าตาดีใจดีนะ แล้วก็เป็นคนทำงานเก่งด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศได้ แล้วเขาอะรักคุณแล้วแบบหึงหวงนะ มันมีความขัดแย้งในตัวตนของตัวเอง ก็คือแบบว่าพลังงานความรักนะมาเต็ม แต่ตัวเองไม่กล้า จะทำยังไงดี จะสารภาพรักจะผิดหวังไหม เขาตอนนี้ก็เลยใช้ จิตดลบันดาลให้คุณน่ะมีใจให้เขานะ แล้วเมื่อไหร่ถ้าเขารู้นะว่าคุณมีใจให้เขา เมื่อนั้นแหละเขาจะเข้ามา <chuckles> เป็นพลังงานเด็กน้อยน่ารักน่ารักนะ เออ พี่เมย์ก็รักเด็กนะ <chuckles> นางงามรักเด็กทั้งนั้นแหละ มาดูกันต่อ อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะนะ อย่าหัวเราะพี่เมย์ด้วย <chuckles> อ่า มาดู มาดูต่อนะคะ กับไพ่สำรับนี้เนาะ Romance Angel ห้าใบ มาดูนะคะว่าไพ่ Romance Angel จะบอกว่าอะไรกับคนแอบรักแอบชอบเนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นใคร มาดูสิคะ มีสถานะความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันอย่างไรนะ ตอนนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรเขาหรอก <chuckles> มีความสุขสนุกสนานไปใช้ชีวิตของเราไปนะคะ ยิ่งเรามีความสุขสนุกสนาน เรายิ่งมีเสน่ห์ คนก็ยิ่งหลงเสน่ห์เรามากขึ้นอ่ะ เอามาดูต่อสินะ Let go of control issue นะคะ ไม่ว่า issue ใดเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขานะ ไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าไปสน อย่าไปแคร์ โอ้โห สงสารเนาะ เป็นรักแท้กันด้วยนะ True Love ขึ้นมาเนี่ย ทีนี้นะคะ มันจะเกิดความเชื่อมโยงกันแบบเนี้ย อ่า มันจะเกิดความเชื่อมโยง คือคนคนนี้นะคะ ถ้าเขาใช้พลังจิตดลบันดาลกับคุณแสดงว่าคุณทั้งคู่อะเคยรู้จักกันมาก่อน เคยพบเจอกันมาก่อนนะคะ คนที่เคยพบเจอกันแล้วคุณอาจจะไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้จะแบบจดจำได้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันจะมีพลังงานของคนที่แบบว่า เพราะเขาส่งความรักความเชื่อมโยงมาถึงคุณ แล้วคุณเป็นคู่แท้นะคะ กว่าคุณน่ะจะรื้อฟื้น <chuckles> เขาเรียกอะไรนะ กว่าคุณจะ จะเห็น จะรู้สึก <chuckles> พี่เมย์ กว่าคุณจะรู้สึกได้ กว่าคุณจะสัมผัสได้จากความรักที่เขามีให้อะ คือเหมือนกับว่า เคยเห็นหนังไทยไหม อ่ะ หนังไทยหนังฝรั่งก็ได้มันจะมีอ่ะ มันจะมีคือคนที่แบบว่า เคยเจอกัน เคยเจอกัน เดินผ่านกันไป เดินผ่านกันมา คือแบบว่า เออ เป็นคนแบบ คนเคยรู้จักกัน แล้วก็รู้จักกันเนี่ยไม่ ไม่ได้สนิทกันหรอกอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็แบบว่า เออ กลับมา แล้วก็มาเจอ เออ มาเจอบ่อยๆ แล้วก็จากไปทำงานที่แบบอยู่ไกลๆกัน กลับมาไม่เจอกัน มาวันหนึ่งคือแบบ แล้วไปปิ๊งรักกันเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> เอาก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นใช้จิตดลบันดาลทำให้คุณผูกพันกับเขา <laughs> มันมีความรู้สึกที่แบบว่า เออ วันหนึ่งพอมาเจอกันจริงๆ พอมองกันจริงๆ เอ้า มันคนใช่ของเรานี่หว่า อะไรอย่างนี้นะคะ พลังงานไพ่ True Love True Love นะคะ พลังงานของรักแท้ก็มา อ่ะ มาดูกันต่อสิ โอ้ Engagement โอ้ ไม่รอดแล้วล่ะ เอฟ ซี พี่เมย์ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณจะแบบมีใจให้เขาเนี้ย เดี๋ยวพอคุณรู้ตัวนะคะ ว่าคนคนนั้นเป็นใคร คุณจะต้องมีใจให้เขาแน่นอน แล้วพลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่จะได้ อ่า เขาเรียกว่าพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นมี commitment ก็คือมั่นหมายแต่งงานกัน อ่ะ มาดูใบสุดท้ายสิ โอ้โห พูดแต่งงานแต่งงานก็มา <laughs> เป็นคู่แท้ได้มั่นหมายได้แต่งงาน โอ้ ไพ่ก็แบบเป็นใจเนาะ ปาฏิหาริย์ไพ่พี่เมย์ก็เป็นใจมากเลยนะ คือแบบว่าพลังงานเนี่ยสุดยอดจริงๆนะไพ่พี่เมย์นี่ <laughs> แต่งงาน ท้ายที่สุดคุณทั้งคู่ก็เป็นคู่รักที่จะได้สมหวังในความรักได้แต่งงานกันนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อความสิ อาจจะเป็นข้อความที่อยู่ในใจของเขา มาดูกันนะคะ ข้อความที่อยู่ในใจของเขาอะ เขาจะแบบว่าหลงเสน่ห์คุณมากแค่ไหน อ่ะ ดูได้จากข้อความนะ มาดูกัน สามารถดูได้ได้จากข้อความ ข้อความแรกบอกว่าอะไรคะ ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้น เห็นไหมนี่ คือแบบว่ารักอยากพูดคุยอยาก คือแบบว่า คืออยากเชื่อม อยากเชื่อมโยงความสัมพันธ์ แต่ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าจริงๆ ไพ่มาบอกยืนยันที่พี่เมย์อ่านอ่ะ คือแบบแอบ แอบอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องรู้เรื่องกัน <laughs> ไม่ต้องพูด ไม่ต้องคุย อ่ะ แอบกันไป ก็แอบกันมา <laughs> อ่ะ มาดูต่อสิ ใบที่สองว่าอะไรคะ ฉันขอโทษนะที่วันนั้นฉันพูดไม่ดีกับคุณ อ่า ทีนี้ เอฟ ซี พี่เมย์รู้แล้วนะ มันมีการพูดคุยที่แบบบางคำพูดที่เขาพูดไม่ดีกับคุณอ่ะ อ่ะ คนคนนั้นน่ะ ที่มีเคสเนี้ย กรณีเนี้ย คนนั้นน่ะ เขาแอบรักแอบชอบ แอบหลง แอบใฝ่ฝัน ถึงคุณอยู่ แล้วเป็นคู่รักคู่แท้คุณด้วย จะได้แต่งงานกัน และใบที่สามบอกว่าบางทีฉันอาจถูกลิขิตไม่ให้อยู่คนเดียว ด้วยความที่แบบคิดเยอะนะ อืม คิดเยอะ เออ ไม่คู่ควร อย่างงู้น อย่างงี้ อย่างงั้น อ่ะ สรุปสระตะ คิดตัวเองเนี่ย น้อยใจตัวเอง น้อยใจวาสนาตัวเอง อ่ะ มาดูต่อ เราไม่ควรไปไกลกว่านี้ <chuckles> หยุดยั้งตัวเองอีกแล้วเนี่ย คือแบบคิดอะไรยังไงก็แบบ คือหยุดตัวเองไว้ตลอดเวลาอย่างเงี้ย มันจะไปรอดไหมเนี่ย ต้องใช้เวลานานนะ ถ้าคนที่แบบว่ายังไม่รู้ใจตัวเอง ยังไม่รู้ความต้องการ คือแบบว่าเราก็ไม่มีความกล้าอย่างงี้นะ เพราะว่ามีเด็กทั้งสามเด็กเลยเนาะ อ่า ต้องตัดสามเด็กนี้ออก คือความไม่มั่นใจทั้งหลายออกนะคะ ไพ่พลังงานเด็กเนี่ยคือความไม่พร้อมอะ คือความไม่พร้อม ถ้าคิดว่าตัวเองไม่พร้อม ตัวเองก็จะไม่พร้อมอยู่แบบนั้น ถ้า ถ้าคิดว่าตัวเองพร้อมพัฒนาตัวเอง ฉันจะพร้อมเมื่อนั้น เมื่อนี้ เมื่อนั้น ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ มันก็จะมีการเคลื่อนไหว แต่ถ้าคิดตลอดเวลาว่า ฉันไม่คู่ควร ฉันไม่พร้อมกับเขา ฉัน ฉันไม่คู่ควรกับเขา ฉันไม่พร้อม ฉันไม่เก่ง ฉันไม่ดี ฉันไม่แบบอะไรอย่างเงี้ย คุณคิดอยู่แบบนี้ คุณก็จะอยู่แบบนั้นนะคะ พลังงานของคุณไง แล้วมันจะไม่พัฒนา แต่ถ้าคุณมีพลังงานสามใบไพ่เด็กอยู่ตัว แต่คุณบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ ฉันจะต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่เติบโตกว่านี้ ให้เป็นคนที่พัฒนา เป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วฉันมีเป้าหมายหลังจากนั้น ฉันจะไปพิชิตใจเธอ เห็นไหม แตกต่างกันไหมคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับพลังงานนะ ตอนตอนนี้คือเขาด้อยค่าตัวเองนะ ด้อยค่าตัวเองคืออะไร เหมือนตัวเองไม่คู่ควร เหมือนตัวเองแบบต้องอยู่คนเดียว ไปไกลกว่านี้ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือพลังงานของเขา มันกลายเป็นว่าตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาอะอยู่ในพลังงานของคนที่มองตัวเองว่าไม่คู่ควรกับคุณ เขาก็เลยเก็บสิ่งนี้ไว้ ไม่มาพูด ไม่สารภาพ ไม่นู่นนี่นั่น คือกลายเป็นว่าคิดเอง เออเอง แล้วก็แบบอยู่ในพลังงานแบบเนี้ย แต่ถามว่ารักไหม รัก ถามว่าอยากจะมีอนาคตด้วยไหม อยาก แล้วจริงๆเป็นคู่แท้คุณด้วยนะ เอามาดูใบที่ห้าสิว่าไงต่อเนี่ย ใบที่ห้าจะว่าไง ใบที่ห้าบอกว่า ความห่างไกลทำให้เรามีเหตุผลว่ารัก ให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น ยิ่งห่างไกลเขายิ่งคิดถึงคุณ ยิ่งรักคุณมาก เป็นคนไกลจริงๆด้วย สรุปแล้วคือเป็นรักระยะไกลนะคะ เป็นรักระยะทาง มันมีความห่างไกลกันนั่นเองนะ แล้วก็รักกันมาก แต่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าจะทำอะไรเลย อ่ะ มาดูไพ่ Original Love Message กัน ห้า ใบนะคะ มาดูซิ สิ่งที่อยู่ในใจอีกเนี่ยคืออะไร ขอดูข้อความที่อยู่ในใจก่อนว่ามากมายแค่ไหนอะ ดูซิว่าอาการหนักแค่ไหน <laughs> มาดูอาการเขานะ อ่ะ ใบแรก Please be patient with me my love อดทนกับฉันหน่อย อดทนเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่จะตื่นน่ะ อีกคนน่ะเขาตื่นไปแล้ว รออีกคนให้ตื่น รอ รอแล้วรออีกอะไรเงี้ย เมื่อไหร่ อ่ะ มาดูพลังงานใบที่สอง you are my wifey นะคะ โอ้ you are my wife wifey คืออะไร คือเขาจินตนาการไปในอนาคต คือภรรยาในอนาคตเขาเลยนะ นะ คนคนนี้ คือคิดไปไกลถึงนู่นน่ะ เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคู่รักคู่แท้กัน อ่ะ มาดูกันต่อนะ พลังงานใบที่สาม I'm is not right time นะคะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่เวลาที่ <laughs> ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่แบบว่า มันไม่ มันไม่ใช่เวลาสำหรับเราสองคนเนี่ย เขาคิดแบบเนี้ย มันก็เลยเป็นแบบเนี้ย แต่มองอนาคตไว้แล้วนะ please don't go anywhere แล้วอย่าไปไหนนะ อย่าไปรักใคร เขาหึงหวงคุณนะ แอบรักแอบหวงคุณนะ แอบหึงอยู่อย่างนั้นน่ะ เออ บ้าไปคนเดียวเนาะ คนเรานี่เนาะ <laughs> พลังงานแบบนี้มีด้วยเหรอพี่เมย์ มีสิ เคยเจอ เคยเจอคืออะไร คิดเอง เออเอง สรุปเอง นู่นนี่นั่น คือไปเองหมดคนเดียวอะ แล้วก็ไม่บอกให้ใครรู้ <laughs> อ่ะ มาดูต่อพลังงานใบที่ห้า ว่าไงคะ I can't stop to loving you ฉันไม่สามารถที่จะรักคุณได้เลย โอ้ สงสารเนาะ รักมากแต่ไม่กล้าพูดเนี่ย โอ้ย ทนได้ยังไงเนาะ เป็นพี่เมย์ไม่ได้ รักใครชอบใครบอกตรงๆเลยขอแต่งงานก่อนด้วยเลยด้วย ขอแต่งงานไม่ให้อะไรนะ ต้องเอามาให้ฉันนะ <laughs> โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักน่ารัก สิ่งที่อยู่ในใจของใครคนนั้นน่ะ คือมันเป็นความแอบรัก แอบชื่นชม แอบรัก แอบชอบ แอบหลง แอบคิดไปไกล อยากแต่งงานกับคุณ แต่ถามว่าตอนนี้พูดคุยกับคุณหรือยัง ยัง <laughs> เป็นพลังงานของคนที่คุณอาจจะเคยพบเคยเจอเขานะ กับคนคนนี้ บุคลิกลักษณะพี่เมย์บอกไปแล้วใช่ไหม บอกไปแล้วหน้าตาดี มีความสุขุม ถึงเขาจะเป็นเด็กก็มีความเป็นผู้ใหญ่ หรือถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ดูแบบดูแลตัวเองยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย พี่เมย์อ่านไปแล้วนะตอนต้นนะคะ เพราะ เพราะพลังงานไพ่ตอนต้นเนี่ยเป็นบุคลิกลักษณะของเขา แล้วอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาด้วยนั่นเองที่มีอายุแตกต่างกันนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่า น่ารักนะคะ เป็นคู่รักคู่แท้กันนะคะ ที่แบบว่ายังไม่รู้ตัวว่าจะต้องทำยังไง จะต้องแบบพัฒนาตัวเองแบบไหนนะคะ เพื่อที่จะไปยังเป้าหมายก็คือความสมหวังในความรักนั่นเองนะคะ อาจจะเป็น <laughs> ยังไม่ตื่นรู้ อ่าโอเค ขอบคุณมากนะคะ วันนี้นะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ ขอบคุณที่มอบความรักกันในบ้านหลังนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีมีความสุขค่ะ